มันเป็นช่องยากอะ่ะไม่มันไม่ใช่แค่อาฮาอาฮาแล้วมันจบอะ
เออ น้องปั้นร้องเพลงแบบคาดเดาไม่ได้ แล้วพี่คนเขียนเพลงอ่ะก็คือคาดเดาไม่ได้ยิ่งกว่า
ใช่
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับ
เออ
สี่สัปดาห์ก็คือชุดเดิมนะครับ เพราะว่าฝนตกไม่ได้ออกไปไหนแล้ว แล้วก็ครั้งที่แล้วเราพูดในเพลงแปะหัวใจไว้ว่าคนที่เขียนเพลงแปะหัวใจอ่ะคือวง luss
ลัส
แล้วคราวนี้เรามาลองฟัง original เพลงของเขาทั้งสองเพลงที่แบบกลายเป็น
เออ
super trend ใช้คำว่า super trend ในช่วงเวลาที่ผ่านๆมาใน TikTok นะครับ
อ่า
ชื่อเพลงว่า ยี่สิบสี่ เจ็ด แล้วก็หยอกหยอกจากรายการ
หยอกหยอกที่ Pop Stage นะครับในช่องของ
โอเค
Workpoint
ใช่เหมือนเดิม คราวนี้จะเป็นคลิปของ uh, Center Camera เนาะก็พบกับเมลเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็
เชมครับ
ในช่อง mashermaster ครับผม มา มาเริ่มกันเลย เพลงนี้เนี่ย จะบอกว่าวง luss เป็นวงที่ร้องเพลงได้แปลกมาก จะแปลกยังไงไปติดตามครับ
เราเห็นเรื่องราวแล้วหนึ่งนะ
แสงไฟบนถนนเรียงราย ผู้คนรอบรอบตัวมากมาย ทุกวันเหมือนเดิม ก็เป็นอย่างนี้แล้ววันไป
มีอะไรบนไฟ การสะบัดข้อมืออ่ะ
นางมีความแสบอ่ะ
ใช่
นางมีความแสบใน
มีความ sassy
ไม่มี character ไหนที่เป็นแบบนี้เลยดีกว่า
อืม
ไม่มี character ไหนที่เป็นแบบนี้นึกไม่ออกเลยว่าคนที่แบบมีความ sassy แบบประมาณนี้คือใครด้วยตัวน้องเองอะครับในวง
ใช่ใช่
luss เนี่ยชื่อน้องอะไรเนี่ยผมจำชื่อน้องไม่ได้นะแป๊บนึงขอ search ก่อน น้องปั้นแล้วก็คนที่เล่นกีตาร์ชื่อเบนคือจะบอกว่าเราอะเคยเห็นน้องปั้นมาก่อนก่อนหน้านี้แต่น้องปั้นไม่ได้ร้องเพลงแบบนี้ น้องปั้นร้องเพลงแบบป๊อป อาร์ แอนด์ บี ที่แบบเป็นเลเวลเลเวลแบบไม่ใช่แบบ styling styling จัดๆแบบเนี้ยไม่ได้มีความ
อืม
sassy อะไรแบบนี้เลย คือน้องเคยเป็นศิลปินมาก่อนด้วย ถ้าจำไม่ผิดนะ
อ่า
คราวนี้เนี่ยพอน้องมาร้องเพลงแบบนี้เนี่ยสไตล์ชัดมากเลยแม้แต่
ใช่
กีตาร์ที่ขึ้นตอนแรกอ่ะใครจะขึ้นมาแต๊ะแตว
แต่อืม
แค่เนี้ยเล่นแค่เนี้ยคือแบบเล่นแบบพอมีพอกินอ่ะเล่นแบบตักตักพออิ่มอย่างเงี้ยเหมือนกับบุฟเฟ่ต์ตักจิบสองชิ้นพออย่างเงี้ยมีความเป็น
ใช่
minimalist น้อยแต่มากเรียบแต่โก้ high fashion อยู่ในอยู่ในการร้องของเขา
เหมือน Recap the Face อยู่ยังไงก็ไม่รู้
ก็คือน้องปั้นเนี่ยร้องเป็นสไตล์จัดจ้านจัดว่าหาตัวเปรียบยากแล้วก็การขึ้นคำการลงคำถ้าไม่แม่นสเกลจริงร้องไม่ได้
อืมใช่ ใช่ มีความอันตรายสูงมากนะจ๊ะ ในการ
อืม
ใช้ โน้ตต่าง
มีโอกาสเป็นแบบเนี้ยใครเอาเพลงนี้ไปร้องนะแล้วแบบไม่ได้ซ้อมจนเป๊ะนะมีโอกาสเป็นแบบเนี้ยขึ้นยังพี่ขึ้นยัง
ๆใช่ ใช่
ขึ้นยัง
ใช่ใช่
อย่างเงี้ย แน่นอน
ธรรมดาเพลงที่ร้องก่อนดนตรีอ่ะ แค่จะขึ้นก็ยากแล้วอ่ะ แต่อันนี้มันเหมือนมีการ random ของดนตรีด้วยซ้ำอ่ะ แต่มันก็ไม่ได้
อืม
random จริงๆหรอกนะครับ ก็คือเขาก็มีการกำหนดจังหวะแหละอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าอันเนี้ยมันยาก เพราะมันไม่ใช่ดนตรีที่มันสม่ำเสมอ แต่แต่แตวอ่ะกูจะขึ้นตอนไหนอ่ะ
อืม มันมีแค่ตัดแตวอ่ะ
<laughs> จะให้ขึ้นตอนไหนอ่ะคือนึกออกปะ
เออตัวเราเองอ่ะไม่รู้ว่าเพลงประมาณเนี้ยเรียกว่าอะไรใครรู้ก็คือบอกไว้ในคอมเมนต์ข้างล่างหน่อยนะครับ
แต่ถ้าให้เดานะจำว่ามันเป็นการเล่าเรื่อง แต่แตวนั้นนะคือการเล่าเรื่องแล้ว
ไม่ว่าเธอจะมองทางใด ก็ไม่มีเลยคนที่เข้าใจ ขอเพียงสักคน ที่จะมาเติมความหมาย
คือน้องอ่ะมีจังหวะในหัวใจนึกออกไหมเป็นคนที่มีจังหวะในใจอ่ะคือแบบว่าใครไม่ get ฉัน get คนเดียวนะ
อ่า
อ่ะถ้าเธอไม่ get เธอฟังอีกรอบสิ
อืม
เธอ educate ตัวเองก่อน <laughs> อย่างเงี้ยอ่ย่างเงี้ย
ใช เจมว่าคนฟังอ่ะแต่ละคนก็จะได้ความความรู้สึกที่มันต่างกันออกไป
อืมอืม
เพราะว่าถ้าเป็นเพลงปกติจังหวะตกที่มันเท่าๆกันสม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้รับประสบการณ์ที่มันก็คล้ายๆกันหรือเปล่าแต่อันเนี้ยคนฟังจะได้ความรู้สึกหลากหลายแล้วมันจะแล้วแต่ประสบการณ์แล้วก็แล้วแต่สิ่งที่แต่ละคนเจอมาด้วยอะไรเงี้ยบางคนอาจจะ
อืม อืม
เห็นถึงแฟชั่นในนั้นบางคนอาจจะเห็นถึงเสียงที่แปลกๆเสียงเก๋ๆ บางคนอาจจะนึกถึงเรื่องราวในในนั้นอะไรอย่างเงี้ย
คือจะบอกว่าอ่ะถ้าพูดถึงความว่าแฟชั่นมาวิธีการร้องของเขาเป็นแฟชั่นนะเป็นแฟชั่นเลย
ใช่ใช่
อันนี้คือเข้าท่อนฮุกแล้วอยู่ๆก็ท่อนท่อน A สองช่วงแล้วก็ฮุกเลยนะเอ้ย pre hook ไม่ใช่ pre ไม่ใช่ hook
อ่า
จะเข้า pre hook แล้ว pre hook เป็นอะไรที่แปลกมากแต่ว้าว
อ่าไปสิ
ลองดู
เธอเคยรู้สึกเหงาแบบเดียวกับฉันบ้างไหมเคยรู้สึกไหม If you ever feel that way.
ว้าว
เธอเคยรู้สึกเหงาแบบเดียวกับฉันบ้างไหมมีความเป็นไบโพล่าเบาๆ
อยากทำอะไรก็ทำอยากเต้นก็เต้น อยากเหินอยากเหินรถก็เหิน
ไม่ที่ขำคือขำตัวเองเว้ยเพราะว่ารู้สึกแบบว่าคืออยากทำอะไรก็ทำอ่ะคือทุกอย่างเป็นไปได้หมดแล้วอะสำหรับสำหรับน้องปั้นเนี่ย
เนาะ ใช่ ใช่ใช่ทุกอย่างเป็นไปได้จริงๆก็ยัง
แล้วดนตรีก็คือยังคงเส้นคงวาเหมือนเดิม คือตัดแตวตัดแตวแค่นั้นเหมือนเดิม
แต่แตวแต่แตวไปอย่างนั้นอะอืม
เออ
ไม่ต้องไปมองที่ไหนไกลให้ฉันเป็นที่พักใจอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน
แผงคอรัสแข็งแรง มากบอกเลย
You know what to do ถ้าจะเหงาเมื่อไรก็แค่แวะ มา
เนี่ยตรงท่อนฮุก ใครเอาแฮ่แฮ่มาใส่ในเพลงก่อน
เออ
เออ
แวะแฮะแฮะอะ
แวะแฮะแฮะ
ห่างกันนะมาได้ยังไงก่อน
เออ ถ้าจะเหงาเมื่อไรก็แค่แวะแฮะแฮะ
อืม
คือแบบด้วยวิธีการร้องของคนทั่วไปอันนี้เมื่อกี้ใช้ร้องแบบคนทั่วไปนะ
ครับ
คือแวะปั๊บลมออกหมดแล้วนะ
อืม
แล้วคือแฮะแฮะคือยังไงสูดเข้าเหรอ
เป็น เป็นเฮือกที่เหลือไม่ไม่เจมว่าลมเดียว
ยังไง เห็นไหมมัน
แฮะแฮะมันเป็นลมสั้น
เออ
มันเป็นลมสั้นฉะนั้นอ่ะมันก็จะสามารถก่อนให้มันเหลืออย่างนั้นได้
ถ้าน้องไม่ใช้วิธีพิเศษในการร้องเพลงนี้น้องก็ต้องเป็นคนที่ support ดีมากๆอืมเพราะว่าก่อนก่อนหน้านั้นน่ะมันมีทั้งคลายมีทั้งอะไรเยอะแยะไปหมดเลยอะ
อ่าประมาณอย่างนั้นประมาณอย่างนั้น ใช
ถ้าเกิดใคร่เห็นรายละเอียดในในเพลงเพลงนี้นะครับก็คือจะรู้เลยว่ารายละเอียดเยอะ
ใช่ ใช่
แล้วน้องปั้นเก็บหมด
twenty-four seven เปิดทุกวันในก็จะไม่ว่าเหงาเท่าไรตื่นตอนเช้าแค่โทรมาฉันจะรอ
เนี่ยพี่คนนี้คือคนเขียนเพลง
ไม่ว่าจะวันไหน
ตบเบสได้แข็งแรงสุดๆนะจ๊ะว่าบาป
Let me love you.
มายังไงอะ
ยังไง มันยากมันยากเจมเอาจริงๆเพลงนี้ร้องยาก
เฮ้ย มันเป็นเสียงสั้นที่ใช้ที่ใช้แรงค่อนข้างเยอะอะ
และ
นึกออกปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอร้องแบบไม่ตรงคีย์นะไม่ได้ตรงแบบคีย์เขานะและเวลา ก็คือต้องแบบต้องแบบ support เป็นระยะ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 แต่น้องอ่ะเต้นด้วย
มันเป็นช่องยากอะไม่มันไม่ใช่แค่อาฮะอาฮะแล้วมันจบอะมันคือช่องยากอะนึกออกปะฟังแล้วเครียดเลยอะทำได้ยังไงอะ
เออ โคตรมิติใหม่ของการร้องเพลงอะ
มิติใหม่จริงๆมิติใหม่จริงๆ
เจ๋งน้องปั้นเจ๋งน้องปั้นเจ๋ง
Let me love
อาร์ แอนด์ บี
you.
เป็น อาร์ แอนด์ บี เหรอแล้วก่อนหน้านี้
ก่อนอะเมื่อกี้แค่แค่แอะเดียวอะมีมีช่อง อาร์ แอนด์ บี โผล่เข้ามานิดหนึ่ง
อืม หรือว่าเป็นวิธีการร้อง อาร์ แอนด์บีแบบสไตล์ของเขาเอง
เก่ง ไม่หรอกมันมันมันเป็นแค่ accent ที่เขาแทรกเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
Let me love you. Let me love you, baby.
ครึ่งเสียงนะ
โน้ตอะไรอ่ะ
แล้วมีอะไรมันคือครึ่งเสียงครึ่งเสียงของ you อ่ะครึ่งเสียงของคำว่า you อ่ะเอ๊ะแล้วเบรกด้วยนะ
ใช่แล้วเบรกคอร์ดยากนะ
นอกจากคอร์ด
คอร์ดเพลงนี้ยากมากนะพี่เจไม่สามารถบอกได้ว่าเพลงนี้คือแนวอะไร
จริงเป็นแนวที่ประหลาดแล้วสไตล์ชัด
ใช่
twenty-four seven, babe.
ไอ้ เซ็กซี่
เอ้ยเมื่อกี้ Seven
เนี่ยมันมันโดนจับมาอยู่ด้วยกันได้ยังไงก่อนกันเอ๊ะเมื่อกี้แล้วเอ๊ะอืม
ไม่รู้น้องคนนี้อายุเท่าไหร่แต่ character ที่เขาวางไว้คือเป็นแบบสาวใสมากอายุน้องกับ character น้องตรงกันจริงๆอ่ะเด็กคนนี้คือมหัศจรรย์มหัศจรรย์มาก
ใช่
ไปต่อ อ้าเปลี่ยนเพลง
อืม เปลี่ยน setting ด้วย
Mm, yeah. อ่าจำ
เออมีอืมอ่าเย่อ่ะอ่า
อืม น่ะ เป็นฮึมฮัมที่เป็นคนละก้อนกันเลยอ่ะแต่เอามาจับรวมกันสเปะสปะแต่ฟังไม่ไม่ขัดเออ
อืม ไม่สะดุดเออไม่ขัดไม่สะดุด
เหมือนเหมือนกินยำรวมที่มันนัวมากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่คืออร่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฟังเพลงได้อร่อยมาก
ไม่ว่าเรามีนัดกัน อยากคุยเรื่องนี้มันสำคัญ วันที่เจ็ดเดือนสี่เกือบหกเดือนตั้งแต่เราคุยกัน
เดี๋ยวมีความวันที่เจ็ดเดือนสี่เกือบหกเดือนที่เราได้คุย
ได้คุยกันไปเลยอ่ะก็คือคุย
มันมาตั้งเจ็ดเดือนสี่เกือบหกเดือนจะบอกว่าใครก็ตามที่เอาตัวเลขมาใส่ในเพลงอ่ะเสี่ยง
เสี่ยงสุดๆเพราะมันบังคับเพราะมันมีข้อจำกัดของคำ
<laughs> เสี่ยงโคตรเสี่ยง อ่ะอย่างเช่นคำว่าเจ็ดมันไม่สามารถเป็นเจ็ดหรือแจ็ดมันจะเป็นท้องถิ่นอีกแล้ว จะมีความเป็นท้องถิ่นขึ้นมาใน
ท้องถิ่น
อยู่ก็ต้องฟอนเงี้ยวันที่เจ็ดแต่แต่น้องเอาอยู่
ทุ่งลุงเอาไป เราข้ามไปดูน้องเถอะ
ฝึกพูดหน้ากระจกทุกวันต้องพูดคำไหนให้เธอมาขอกันหน้าร้อนที่แล้วเป็นแค่ คนคุยหน้าร้อนปีนี้ก็แค่คนคุย
เฮ้ย
คือเขาเว้นวรรคแล้วให้คอรัสร้อง แต่คอรัสร้องพอเขาส่งส่งหน้าไปหาคอรัส มันทำให้ดูเหมือนกับว่าเขาอะเตรียมตัวที่จะงับคำต่อไปทันจากที่คอรัสร้องจบพอดี
ใช่ใช่ใช่
คือนึกออกไหมว่าเขาคนละคนกัน การจะงับเสียงสุดท้ายของอีกคนเนี่ย
อืม
skill ต้องสูงสเกลต้องเป๊ะ
ใช่เป๊ะจริงๆจังหวะต้องอยู่ในหัวอยู่ใน cerebrum cerebrum ไปเลยอ่ะ
แล้วคนที่ร้องคอรัสอะก็ต้องเก่งมากด้วย
แผงคอรัสแข็งแรงมากถึงได้บอกไงว่าแผงคอรัสของแข็งแรงมาก
อืม ที่เขาต้องเก่งมากเพราะว่าอะไร ต้องเก่งมากเพราะว่าเขาต้องร้องสัดส่วนเท่านี้ แล้วให้คนนี้งับพอดี
ใช่ ใช่
โหด แล้วพี่คนที่เป็นคนเขียนเพลงก็เมื่อกี้เล่นเบสใช่ปะ
เล่นเบส
ตอนนี้มาเล่นคีย์บอร์ด
อันนี้ก็มาเล่นคีย์บอร์ดเฉยอ้าว
ก็คือ skill ก็คือครบทุกสิ่งอย่าง
อ่า
ว่าติดดาวบิตคอยขึ้นทุกเช้า
ฉากสวิงผมเนาะ
มันมาแล้วเขาคืนความสุขให้เรา เลิกแค่ไหนไหมเธอจะยังไงพูดเลยได้ไหมจะได้ไปต่อระวังอย่าไปเดินเธอไม่ตายหรอกใจ เย็นเกินไปไหมตอบหน่อยรอ
โอ้โห
คืออะไร
ทำไม่ได้อ่ะจริงๆนะอันนี้คือสิ่งใหม่ที่เจมเพิ่งได้รับมาแบบใหม่จริงๆณวันนี้อ่ะเราก็เลยไม่รู้จะ
วันเนี้ย <laughs> เพิ่งได้รับวันนี้
explain หรือว่าจัดกรุ๊ปหรืออะไรยังไงของเขาแล้วอะซึ่งอยากจะทำเลยเพราะว่ามันใหม่จริงๆแล้วมันก็เป็นเป็นทักษะที่เฮ้ยมันเปิดโลกอ่ะ
พี่รู้สึกว่าน้องมีความเป็นการ์ตูนพาสเทล แล้วแบบในการ์ตูนแบบในการ์ตูนแบบเนี้ยจะมีความแบบใสๆบ้องแบ๊วบ้องแบ๊วอยู่เยอะอะ
ใช่ และมีความเดาไม่ได้
เออคาดเดาไม่ได้คือ
เออ
น้องน้องปั้นร้องเพลงแบบคาดเดาไม่ได้ แล้วพี่คนเขียนเพลงอ่ะก็คือคาดเดาไม่ได้ยิ่งกว่าว่าจะใส่คำอะไรมาในเพลง
ใช่ ใช่ แต่ในความคาดเดาไม่ได้นั้นน่ะทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันต้องมีการฝึกและเป๊ะมาก่อนนะ
อืม
ไอไอคาดเดาไม่ได้อ่ะคือคนฟังคือเราแต่เขามันต้องแน่น
อืม อืม
skill ทุกอย่างต้องต้องเป๊ะ
อืม
มันถึงจะออกมาอย่างเงี้ยแล้วมันไม่เจ๊งอืม
อันนี้คือท่อนฮุกแล้วเดี๋ยวลองฟังท่อนฮุกดู คือพี่อยากฟังมาแล้วแหละเพลงเนี้ยมันประหลาดมาก มันแปลกมากไม่ใช่ประหลาด คือประหลาดจะไปตีความในทางลบนะ คือเราเราอยากแสดงความรู้สึกนี้อะ
ใช่มันเออ
มันประหลาดจริงๆ
ใช่
แต่มันดี
ใช่ใช่ใช่
What you waiting for? Uh, uh, what you waiting for?
ว้าว
Uh, uh, ตกลงเราคบกันแบบไหนทำให้ชัดเจนหน่อยได้ไหม What you waiting for? Uh, uh, เธอจะจะไม่รอ uh, uh, หรือต้องให้หายไปใช่ไหมโชคดีนะฉันคงต้องไปก่อน
คอรัสคือแบบเอาไปเลยอ่ะ
เมื่อกี้อะคอรัสหรือว่านักร้องแยกไม่ออกเพราะ mood กับโทนเดียวกันหมดเลย
ใช่ใช่ซึ่งดีแผงคอรัสเขาแข็งแรงมากสัดส่วนมันค่อนข้าง
อืม
precise มัน sharp มากมันเป๊ะมากพี่แล้วมันพร้อมกันอะไรกันขนาดนั้นน่ะนึกออกปะ
อื ม อืม อันเนี้ยคือมัน on stage ไง มันจะไม่ต้องมีคอรัสแบบนี้ แต่ถ้าเกิดในเพลงจริงๆอ่ะ พี่คิดว่าเขาไม่ได้ใช้คอรัส
อืม อ่าอ่าอ่าเข้าใจ
เขาใช้ตัวเขาเป็น backup ตัวเองแล้ววาง layer เสียงอะหลายๆชั้น
อ่า อ่าเฮ้ยแต่ว้าวนี่คือให้คอรัสแบบ สุดๆอะ
แล้วเดี๋ยวเราเราดูท่อนนี้นะ คือไม่มีใครคิดว่าจะมีการเขียนเพลงแบบนี้ แล้วก็มีการร้องแบบนี้จริงๆพี่พี่ว่า
อ่า
แป๊บนึงไม่โทรตามอ่ะหยอกหยอก
เออ
ไม่โทรกลับนะหยอกหยอกดีมากไปนอนก่อนละ ชอบไปละอีอี
เนี่ยอยากไปนอนก่อนแล้ว
เพลงอะไรที่แบบอีอีฮึม
<laughs> นั่นมัน
ฮึมแบบฮึมแบบฮึม
อืมก็คือเป็นเหมือน feature ในใน TikTok อะที่แบบอืม
ใช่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 โอ้เขาร้องแบบมี
มัน
sound effect ประกอบอยู่ตลอดเวลา
ใช่ใช่ใช่เจมว่ามันเป็นการแทนคำที่เป็นคำสมัยใหม่ที่มันเกิดขึ้นในยุคใหม่ต่างๆบางทีอ่ะเราก็จะมี sound แปลกๆที่มันเกิดขึ้นจากตัวเราแล้วอืมอย่างเงี้ย
เหมือนกับว่าเขากำลังถ่าย vlog แล้วแบบว่าตึ้งเหมือนกับมี
ใช่ใช่เหมือนตอนนี้มันเป็นโลกใหม่ฉะนั้นน่ะสิ่งที่เขาได้รับมาใหม่จากเอฟเฟกต์ที่มันเกิดขึ้นน่ะเขาก็เอามาเขียนเป็นเพลงได้นั่นมันคือความความพิเศษอย่างหนึ่งที่มันเกิดขึ้นในเพลงใหม่ว้าวอะ
อืม อืม
หนึ่งก็โทรตามอ่ะหยอกหยอกแป๊บนึงจะโทรกลับนะหยอกหยอกคงต้องไปนอนก่อนละ
พอรามอ่ะ
สนใจกันบ้างยังปล่อยเธอนอนไม่หลับคอยให้ฉันทักไป
โอ้คอรัส
ปล่อยเธอลองมโนว่าเราอยู่กับใคร เธอแบบว่าชีจะไปกับ
อ่ะแล้วก็มีความละติน
แต่ว่าเธอทำอะไรเงียบแต่ยังอยากคุยกันเราไม่
ตึ้ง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 ความละตินอ่ะมีความละตินอ่ะ
ตอนที่น้องปั้นเนี่ยเดินมาตรงจุด mark ตรงนี้เนี่ยแล้วก็คอรัสด้านหลังอ่ะก็เต้นด้วยคือเขาอะตั้งใจแล้วว่าเขาตั้งใจให้สองคนเนี้ยออนกล้องในจังหวะที่มันเป็นทีมเวิร์กพอดี
อืม ใช
แล้วว่าน้องน้องปั้นอะกำลังให้เกียรตินักร้องคอรัส
่ เขาให้ซีนเลยแหละ
ให้ซีนเลย
ถ้าใครสังเกตก็อย่างที่บอกกับแผงคอรัสเขาแข็งแรงมากอะมันไม่แปลกเลยที่เขาจะต้องโชว์คอรัสเขาอะเพราะคอรัสเขาเก่งด้วยอะ
อืม อืม เก่งจริง
แล้วก็เจมว่าไม่ได้ดูเหลื่อมหรืออะไรกันเลย เป็นนักร้องก็ยังได้อีกอะเพราะว่าการแสดงหรือ
อืม
mood ที่เกิดขึ้นอะก็ไม่ได้ห่างจากน้องปั้นเลยนะมันคือทีมภาพรวมที่มันมาด้วยกันจริงๆ
คือลองเช็คดูดีๆสามสีนี้คืออะไร Powerpuff Girl คือแบบสามสีนี้คือ Powerpuff Girl แล้ว
แล้วแล้วมาในจังหวะที่ arrange เป็นตัวละตินแล้วเปลี่ยน setting เป็นไฟแบบพึบพับพึบพับเหมือนมันจะป๊อปขึ้นมาเป็นสามเกลอนี้นะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งมันค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรมันมีมุมมองของโชว์ที่แบบแบบเฮ้ยมันมาในเพลงนี้ได้อีกเหรออะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ
อืม คือตอนนี้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ดู performing เรากำลังดูการ์ตูนอยู่การ์ตูนแบบแบบนั้นเลย
ใช่
แนว Powerpuff Girl อะไรเงี้ย่
ใช่ ใช ใช่
ให้แบบงงๆให้เข้าไปเลยในฉันก็ลาเอมอนให้แบบนินจาฮาโตริยังต้องยอมแล้วเธออายอมอันได้ยัง
ใครจะเขียนเพลงโดยการคำว่าโดอาเรมอนโดราเอมอนนินจาฮาโตริคือมาอยู่ในเพลงหมด
อืม
แล้วไม่ได้ทำให้มันแบบว่าโดดออกมาจนแบบเป็นคำที่น่าตกใจ
ใช่ ใช่ใช่
ยังเกินไปไหมตอบหน่อยรอ
ฉันชอบท่าเต้น
What you waiting for? Uh, uh, what you waiting for? Uh, uh, ตกลงเราคบกันแบบไหนทำให้ชัดเจ หน่อยได้ไหม What you waiting for อ่ะอ่ะเธอจะไม่รอ
เพลงตั้งปลุกใหม่ฉัน
รอรอหรือต้องให้หายไปใช่ไหมโชคดีนะฉันคงต้องไปก่อน
คือเป็นเพลงตั้งปลุกใหม่แล้วต้องเป็นเสียงรอสายไหม
บอกเลย ไม่ต้องแต่แต่ตูต้องตื่นด้วยเพลงนี้
ไม่ถึง What you waiting for
ใช่
ต้องท่อนนี้ด้วยไหม
ใช่ มันเบิกบานไม่แป๊บหนึ่งไม่โทรตามนะ
<laughs>
มันมีความการ์ตูนเพลงนะเหมือนเราดูการ์ตูนเพลงสมัยก่อนช่องเจ็ดดีด้าดาราวิดีโออะไรอย่างเงี้ย
แก่มากดาราวิดีโอก็คือ จากจากวงวง
แบบ อ่าแบบแบบการ์ตูนช่องเจ็ดตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยที่อยู่ๆเอ้าสปอตไลท์มาจากไหนจ๊ะเนี่ยเขากำลังทำให้ภาพนี้มันเกิดขึ้นในมนุษย์แล้วมันก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมัน relate กับคนที่เขาเป็นนักฟังยุคใหม่ที่เล่นโซเชียลเล่น TikTok ต่างๆเขาจะ absorb ได้เลยอินได้เลยโดยที่เขาไม่ต้องมายัดเยียดอะไรมากมาย
แป๊บนึงนะโทรตามอ่ะหยอกหยอกขับรถ
ท่อนนี้
อันนี้อันนี้เอาอันนี้
จะโทรกลับนะหยอกหยอกหิวน้ำไปนอนก่อนละล้อเล่นชอบจังเลย
อ่านล้อเล่นด้วยว่ะ
อีหืมแป๊บนึงก็โทรตามอ่ะหยอกหยอกอาบน้ำแล้วโทรกลับนะหยอกหยอกคงต้องไปนอนก่อนละสนใจกันบางอย่าง
ว้าว ไม่สนใจไม่ได้แล้ว <laughs> ถ้าจะมาขนาดนี้ อ่าแล้วมีการใส่ลูกโรแมนติกแบบ
ไม่ต้องอ้าปากเลยนางทำได้หมดนะนางเก่งมากนะ
ที่มัน ทำได้หมดใช่เหมือน skill ที่เป็น skill พื้นฐานก็แน่นแล้ว accent ที่มันเกิดขึ้นใหม่จากวิวัฒนาการของเพลงอ่ะก็เกิดขึ้นใหม่ได้โดยที่เอาพื้นฐานกับสิ่งใหม่มารวมกันแล้วมันเกิดขึ้นแบบอือหือ
ตอนนี้รู้สึกว่าถ้าผู้หญิงวัยรุ่นคนไหนอยากเป็นซูเปอร์สตาร์ต้องมาหาพี่คนนี้
ต้องมานี้ละ
ต้องมาหาให้วง LUSS ช่วยเขียนเพลงให้
ช่วยเขียนเพลงให้
เพราะว่าเขาเขียน character ได้จัดจริงๆเพราะเขารักเขารัก character ที่อยู่ในเพลงนี้คือเรารู้ว่าเขาอะต้องแบบมีความแบบชื่นชมศิลปินที่จะเอามาร้องเพลงเขาอยู่แล้วแหละ
ใช่ ใช่
แต่เขารักเขารักตัวละครที่เขาวาดขึ้นมาในเพลงนี้ของเขาอะคือเขาไม่ได้เหมือนกับแค่เขียนออกมาเพลงนี้ใช้การวาด
อืม ใช่ ใช่
อืม
เป็นสิ่งที่มันเกิดมาจากองค์ความรู้ที่มีบวกกับจินตนาการที่เกิดขึ้น
เป็นเพลงแรกของไทยเลยนะที่เรารู้สึกว่ามีการ
ใช่
drawing ในการเขียน
หลับตาฟังเราก็เห็นการ์ตูนเพลงเนี้ย
อืม
อืม ว้าว น้อง
น้องมีความน่าสนใจในแบบศตวรรษใหม่
นางจัดจ้านแต่มาในภาพลักษณ์ที่ innocent สุด
คือยุคก่อนหน้านี้น้องไม่ได้น่าสนใจเท่าตอนนี้
ๆใช่
คือเจมไม่รู้ว่าเจมเคยเห็นไหมแต่ว่าน้องไม่ได้น่าสนใจเท่าตอนนี้คือตอนที่น้องมาก่อนหน้านี้
อืม
character ไม่โดด styling ไม่โดดไม่มีอะไรในตัวน้องที่เรารู้สึกว่าเราจะประทับใจได้มากเท่าตอนนี้อ่ะ
อ่า
ในตอนนั้นถามว่าประทับใจไหมประทับใจด้วยด้วยความคมของเสียง ความคมของเสียงของของน้องยังอยู่
อืมอืม
แต่วิธีการร้องคือไม่ใช่แบบนี้เลย
อืม
แล้วมันห่างกันแค่ไม่กี่ปีด้วยนะ ห่างกันแค่ปีหรือสองปีเนี่ยจนเพลงนี้ออก
อ่า ตรงเนี้ยมันบอกได้ถึงองค์ประกอบที่เกิดขึ้นนะ ก่อนหน้านี้ไม่ได้มีความน่าสนใจขนาดนั้นน่ะ มันไม่ได้เจอสิ่งที่มันลงบล็อกเข้านี้ด้วยแหละ ด้วยสไตล์ที่เกิดขึ้นหรือความยุคใหม่ต่างๆที่มันเกิดขึ้น เนื้อเพลงที่เหมาะกับเขาอะไรอย่างเงี้ย หรือสิ่งที่คนฟังจะ
อืม
relate ได้นะณปัจจุบันอะไรเงี้ย มันมันคนละอันกัน ฉะนั้นนะ timing ก็เป็นเรื่องที่มันค่อนข้างเกี่ยวกันเนาะกับกับว่าเฮ้ยใครร้องแล้วมันจะปังไม่ปังตอนไหนอะไรเงี้ย
ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามอ่ะ อยู่ถูกที่ถูกเวลาถูกคน
ใช่
ถูกทีม คือมันต้องเลือกหลายถูกนะ
ใช่
แต่คุณจะรู้เองว่าคุณจะอยู่ตรงไหน
ใช่ใช่ element ต่างๆรอบตัวเรามันจะส่งเสริมตรงนั้นเองที่มันจะเกิดสิ่งที่มันเป็น masterpiece ขึ้นมาได้เลย
ก็คือพอจบคลิปก็คือ life coach แล้วหนึ่ง <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากเลยที่แบบว่าวง luss produce เพลงใหม่ๆออกมาให้เรารู้สึกว่าเป็นสีสันในชีวิตเนาะ
ใช่ใช่ฝากด้วยเนาะเราฝากด้วยจริง
แล้ว อืม แล้วก็ใครที่แบบว่ายังไม่เคยติดตามวง luss นะครับ ลองไปติดตามลองหาประวัติของวง luss ดูนะครับว่าเขามาจากไหนอะไรยังไง
ๆอ่า ใช่
ซึ่งมั่นใจได้เลยว่าถ้าการที่เขาเขียนอะไรออกมาหรือ produce ออกมางานออกมาได้แบบว้าวขนาดนี้เนี่ย
ใช่
background ของเขาต้องไม่ธรรมดา
ไม่ต้องต้องไม่ธรรมดา
สำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ใครอยากให้เราทำเพลงอะไรหรือว่าอยาก leave comment อะไรไว้ที่ช่องข้างล่างก็คือจัดการได้เต็มที่เลยลูก
ใช่แล้วก็สำหรับเพลงนี้นะใครดูเหมือนกันนะบอกมาหน่อยว่ารู้สึกยังไงเนาะเราอยากเราอยากฟังจริงๆอ่ะอย่างที่บอกเราว่ามันต้องหลากหลายแน่ๆอ่ะคือทุกคนที่ฟังต้องได้รับสิ่งที่มันต่างกัน
อืมอืมอืม
experience ต้องต่างกันแน่ๆอืมฉันเชื่ออย่างนั้น
โอเคสำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในช่อง mashermaster สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายแป๊บหนึ่งไม่ทอตานะ
หยอกหยอก